สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล มาเบิ่งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องไทเมืองเลยอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง เป็นสนามเด็กเล่นอยู่ฝั่งเลย โรงแรมเลยพาเลสนี่นะ บัดยามมื้อแลงมาเพิ่นก็สิพาลูกพาเต้าเพิ่นมาเล่น โดยเฉพาะมื้อวันเสาร์มื้อของถมเด้อ คนสิหลายหลาย โอ้ แม่นมื้อของถม มื้อตลาดเลาะเลย คนสิหลายหลายนี่นะ เพิ่นก็พาลูกเพิ่นมาเล่นของเล่นพุ้นนะ โอ้ เด็กน้อยแตกอะยะอยู่พี่น้อง ไปเบิ่งแต่ละมุมเบิ่ง อันนี้แม่นหยังนี่ บ้านปราสาท เบิ่งบ้านปราสาท ขึ้นไปถึงปราสาทแล้วไปขี่สไลเดอร์ได้พร้อมก่อนนี่นะ โอ้ย ผู้ใดมีลูกมีหลานพามาเล่นเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นก็สิพาลูกเพิ่นมาระบายสีตัวการ์ตูนเนาะ นะ ก็สิมีบริการตัวการ์ตูนอยู่หม่องนี้ ก็เด็กน้อยมาหัดระบายสี เด็กน้อยมักก่อนี่นะ มักระบายสีนี่นะ ระบายสีอยู่ตรงนี้ เห็นบ่เนี่ย เด็กน้อยก็สิมานั่งระบายสีอยู่มุมนี้ เป็นความสุขดีเก่งก็พาลูกพาหลานมาระบายพี่น้อง นี่นะ บ้านปราสาท บ้านปราสาท สไลเดอร์เด็กน้อยม่วนเก่ง บ่ได้เสียเงินพอบาทพี่น้องนี่นะ อยู่ฝั่งเลยพาเลส ข้ามสะพานแม่น้ำเลยมาน้อยเดียวนี่นะ ว่ามีปราสาทต้องหลายหลัง อันนั้นก็ปราสาท โอ้ย เด็กน้อยเองเตง ม่วนจังบัดนี้ เด็กน้อยหลายคนก็แฮ่งม่วนเนาะ แล่นเล่นนั่นเล่นนี่
ไปขึ้นมาใหม่เร็ว
นะ โอ้ย เด็กน้อยแตกสะอะยะ <laughs> เด็กน้อยแตกแซวๆ ม่วนเก่ง โอ้ อันนี้ก็ลอดขึ้นลอดลง มุดออกหู มุดขึ้นหูก็ได้เนาะนี่เนาะ ว่าปอนปลอปลอออกพุ้นนะ <laughs> จนภัยนี่นะ ปีนเทิงเหล็กพะนะ เด็กน้อยผู้ชายมักปีนมักป่ายก็ขึ้นนี้นี่นะ นี่ก็สไลเดอร์อีกแบบหนึ่งพี่น้อง พุ้นนะ แล่นลงมา โอ้ ม่วนเก่งเด้อเด็กน้อยนะ อันนี้ก็เป็นตาข่ายแบบผจญภัยลงมา ขี่ตาข่ายแล้วก็ลงมามื่นลงนี้ ตรูดลงนี้ นี่มา พาลูกพาเต้ามาเล่นพี่น้อง ยามมื้อแลงนะ แดดร่มลมตกนะ ม่วนเก่ง มันเห็นหมู่มันก็ม่วนเนาะ เนี่ยอยู่ฝั่งเลยพาเลสนะ โรงแรมเลยพาเลสเนี่ย เครื่องเล่นมีหลายเก่งก่อพี่น้อง โอ้ ม้าโยก ม้าโยก ม้าโยกก็มี สำหรับเด็กน้อย เด็กน้อยเด็กเล็กผู้มักม้าโยกก็โยกได้ ผู้ใหญ่ก็โยกพุ้นนะ <laughs> โยกแข่งกัน อันนี้แบบตาข่ายผจญภัยพี่น้อง ปีนขึ้นปีนลงหลายแล้วจะมาคาดหมดแล้วนี่นะ นี่ก็สิเป็นแบบผจญภัยแหน่จักหน่อยเนาะ ปีนป่ายแหน่จักหน่อย ผู้ใดมักผจญภัยนะ สิงซาก็มี สิงซาเล็กวะ ว่าขี่สิงซากันนะ สิงซาเด็กน้อยปะ ม่วนเก่งก่อ เป็นความสุขของเด็กน้อยพุ้นนะ เพิ่นแล่นมานะ <laughs> ว่าโอ้ อันพุ้นอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็เดอเดียงดาง เดอเดียงดาง เดอเดียงดางนี่นะ โอ้ แนวเล่นหลายเก่ง พาลูกพาหลานมาเล่นเด้อ เพิ่นเปิดไฟแจ้งจ่างป่าง ก็ไฟสปอตไลท์จนฮอดพุ้นเด้ ฮอดทุ่ม 2 ทุ่มพุ้นแล้วจั่งเมียกันนะ เด็กน้อยจั่งอยากเมียบ้าน มันละเล่นแล้วบ่อยากเมียง่ายแล้ว อันนี้ก็ม่วน แนวเล่นแนวนี้ก็ม่วนพี่น้อง แต่กี้ข้อยเคยพาลูกมาเล่นอยู่นี่นะ นี่นะ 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 บ่ได้เสียเงินจักบาท มาพี่น้อง แนวเล่นต้องมาหลายหิมา พาลูกพาหลานมาพุ้นนะ เด็กน้อยนะหลายให้ <laughs> พุ้นนะ โอ้ย เด็กน้อยเตะโคบๆ อ้ายกระเดาะพุ้นนะ พุ้นนะ แล่นกันนะ วืนวันวืนวันอยู่ ยามมื้อแลง เลี้ยงมื้อแลง พาลูกพาเต้ามาเล่นพี่น้อง อยู่เทศบาลเมืองเลยเรานี่แหละ ฝั่งนั้นก็สิเป็นแม่น้ำเลยนะ หม่องป่าไม้นั่นสิเป็นฮิมน้ำเลย อันนี้ก็สะพานข้ามแม่น้ำเลยมา นี่นะ จอดรถสะดวกสบาย จอดนำไหล่ทางก็ได้ หรือมาจอดรถมุมนี้ก็ได้เนี่ย มุมจอดรถเองเต็งเนี่ย หม่องจอดรถพี่น้อง จอดรถมุมนี้เนี่ยนะ จอดรถทางหน้านี้
อย่างนั้นเหรอลูก
นี่เคียงกินนะพอ ทางนอกเด้งดึงพุ้นเสียเงิน พอเด้งดึงกับสไลเดอร์บ้านปราสาททางนอกพุ้นเสียเงิน ผู้ใดมักเสียเงินไปพุ้น <laughs> อันนี้วาดรูปแต้มรูปก็อยู่นี่ พาพี่พาน้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งหม่องท่องเที่ยวของเด็กน้อยมื้อนี้นะ จากเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล สวัสดีครับ สวัสดีครับ